คลิปนี้มาดูช้างนอน
คุณยายมานอนฝั่งนี้ นอนฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ดูฝั่งนู้น
อ่ะนอนฝั่งไหนดีนอนฝั่งไหนดี
ไปฝั่งนู้นดิ ยังไง
นอนฝั่งไหนดี
ลุกลุกมาเออนอนนอนลง ลง ลง ลงเลยนอนลง ลงลงดีๆนอนลง ฝั่งนี้ไม่ต้องนอนแล้ว
นอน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  นอนนอนเร็ว อ่ะนอนนอนดีกว่า สงสัยนมไม่พอ <laughs> นมไม่พอเลยไม่ยอมนอน อ่ะช้างแฝดอยุธยาครับ ช้างแฝดชายหญิงคู่แรกของโลก ตอนนี้ งงงเงียเงียอยู่นะเหมือนจะหิวนะฮะ ยังไงดี
อันนี้เราเรียกว่า ช้างช้างอะไรนะช้างร้อยเอ็ดเหรอ
นี่ครับ
ช้างร้อยเอ็ด ช้างต่อ สวยน่ารัก
ยังไม่ยอมนอนนะฮะตอนนี้ นอน นอนเร็ว
แต่ที่เท้าไม่มีเลยนะแม่
นอนเร็ว อย่าแกล้งน้องนะ
เท้าหมดแล้วนะ
อ้าวอ้าวอ้าวยุทธหัตถีกันละเออยิงเล็กแรงดี เออ
โห
เล็กไวมากครับ
มานอนได้เร็วมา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 ชายใหญ่มานอนชายใหญ่ ชายใหญ่ มาลูกมา มานอนลูกมา น้อยมานอนมา มามามานอนเร็ว เร็ว เร็ว มานอน
หญิงเมย์บอกว่าแรงมาแรงกลับ
บอยไปส่งของ
แรงมาแรงกลับ
ให้เดือนไปอาบเดือน
แรงมาแรงกลับ
ข้าวหม้อ ข้าวคนหม้อ
ฮูฮู
เอาในครัวแล้วหมอ
ฮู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  เอาละครับดันกันแล้วครับตอนนี้
ใช่ค่ะมี
อ่ะวิถีช้างแฝดครับ มาดู ช้างแฝดคู่แรกของโลก
น่ารัก
ช้างเพศผู้เพศเมียนะครับ กำลังโตวันโตคืน
เพื่อแม่แม่ที่
อ้าวอ้าวอ้าว ดันกันละดันกันละ
โอเคสองร้อยคะแนนเองถูกมาก
ดันกันแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า สนใจถ้าสนใจบอกขึ้นไปเลยนะส่งให้พรุ่งนี้นะวันนี้ก็บอลจะส่ง
ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ
ส่งให้เลยนะคะมานาสตอรี่นะคะสั่งทางไหนคะสั่งทางที่เลยค่ะ
อืม อืม
inbox มาได้เลยค่ะ
บึง
inbox ได้เลยนะคะ สีฟ้า สีเทา สีชมพู น้ำเงิน ฟ้าแต่สีเทาหมดเลยนะแม่
เออเอออือหือ ดูหญิงเล็ก
อ่าไม่ใช่เออ เห็นแม่แม่ติดตามมาหน่อย
อือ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  หมุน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 
เอาที่อยู่ให้แม่ลีเลยนะคะเดี๋ยวแม่ลีจะส่งให้ คุณพงษ์ลำเยนเนาะแม่โอเค โอเค
ตึงตึงเอา หัวโมงกันแล้วตอนนี้
ได้ค่ะห้ามาลีได้เลยนะคะ ขอโทษนะคะมันขันกล่องนิดนึง โอเค โอเคค่ะ
ยังไม่นอนนะครับตอนนี้ตึ้งตึ้ง รอนะครับหญิงเล็กขึ้นนะครับตอนนี้
และเอ๊ะหญิงเล็กหญิงเล็กนอนลูกนอนค่ะไปเลยค่ะโอเคค่ะเห็นแล้วค่ะ โอเคค่ะ โอนมาให้มาลีโอนให้มาลีได้เลยนะคะ โอ้ยพ่อบอย
ดูช้างหยอกกันอ้าวหญิงเล็กไม่ธรรมดาครับตอนนี้
อยู่
แกล้งพี่แล้วตอนนี้ฮะ
มาแล้ว ได้ค่ะสีอะไรคะแม่แม่วันเอาสีอะไร ฮัลโหล ว่า ว่าไง เอาโบคนไหน ไปคนนี้ไม่ต้องเอาเบอร์ได้ป่ะไม่ได้เหรอ ไม่ได้ โอเคโอเคต้องไม่เวลาส่งให้แม่ลีต้องมีเบอร์โทรสอบด้วยนะคะที่อยู่ไม่มีเบอร์โทรส่งไม่ได้นะคะโอเครอแป๊บนึง
นี่ครับกำลังยุมหัวกันฮะ
เดี๋ยวฉันทักไปให้มาก่อน แป๊บนึงนะแม่แม่